ไ,ไเเ้เปนล้ำรากมันลอยมันดึงง่ายหน่อยเออนั่นแหละเลาะเไปใช้ขอ้อมือคนหนาแล้ว้นนี้ดูนี่หัวใจระบายเลยจะตกน้ำที่ วันสินิดนิดรออะไรยี่สิบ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 แล้ววันอ <ative> like ่ะไปไ